ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในการที่บารอนริชาร์ด ฟอนไวส์เชคเคอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในการที่บารอนริชาร์ด ฟอนไวส์เชคเคอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่านประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลิน ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจที่ได้ทราบว่าบารอนริชาร์ด ฟอนไวท์เชคเคอร์ อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรม ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านประธานาธิบดีและครอบครัวของท่านบารอน ตลอดจนประชาชนชาวเยอรมัน ในการสูญเสียรัฐบุรุษที่กล้าหาญและอุทิศตนเพื่อสร้างเสริมสันติภาพและความสมัครสมานสามัคคีให้แก่ประเทศเยอรมนี พระประมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ปรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สาม ช่างกลปทุมวันอนุสรณ์สี่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านหินแตก ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายโรงเรียนแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนในการก่อสร้าง และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียน และพระราชทานชื่อว่าเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สามต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชมรมอาสาพัฒนาวิทยาลัยช่างกลปทุมวันก่อสร้างอาคารเรียนขึ้นใหม่แทนอาคารเรียนหลังเก่าที่ทรุดโทรมและพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สามช่างกลปทุมวันอนุสรณ์สี่โดยเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันมีนักเรียน สี่ร้อยสี่สิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบ คน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่จำนวน แปด คน ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริด้านต่างๆทั้ง แปด โครงการอาทิ ด้านการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีผลการเรียนในระดับปานกลาง แต่ต่ำกว่าระดับประเทศ โดยได้จัดการสอนเสริมหลังเลิกเรียนและช่วงพักกลางวัน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่และชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ ใช้ภาษาพื้นเมืองเป็นหลัก และภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ทำให้มีปัญหาในการสื่อสาร จึงได้นำโครงการส่งเสริมการอ่านและเขียนภาษาไทยมาใช้ ทำให้มีผลการเรียนภาษาไทยดีขึ้นตามลำดับ นอกจากนี้ยังใช้สื่ออัจฉริยะในการเรียนรู้แบบผสมผสาน ใช้เทคโนโลยีมาช่วยอาทิ คอมพิวเตอร์ การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมและกระดานอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อาชีพต่างๆที่มาจากวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาสู่การปฏิบัติจริง อาทิ การทำถั่วเคลือบโอวัลติน กล้วยฉาบ ไม้กวาดดอกหญ้า น้ำยาล้างจาน พิมเสน และผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องคัดแยกขยะหนูทำได้ระดับเขตพื้นที่รางวัลเกียรติบัตรนักเรียนผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรางวัลเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีการจัดทำศูนย์การเรียนรู้การทำเกษตรแบบไร้ดิน เริ่มดำเนินการสอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นอกจากนี้ยังมีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา เพาะถั่วงอก เสริมอาหารประเภทโปรตีนให้กับเด็กในการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน ขณะเดียวกันกรมชลประทานได้สร้างฝายทดน้ำสองแห่ง และระบบท่อส่งน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่บ้านหินแตกจำนวนกว่า สามพัน คน มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรตลอดทั้งปี โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พระราชทานที่ไปให้บริการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านโป่งไฮ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ที่จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้ลูกหลานราษฎรบ้านโป่งไฮ ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาขาและลาหู ให้ได้รับการศึกษาปัจจุบันมีครูตชดเจ็ดนาย ครูอาสาหนึ่งคน นักเรียนระดับชั้นปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่หกรวม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ แปด คน ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริด้านต่างๆ ทั้ง แปด โครงการ อาทิ โครงการฝึกอาชีพ ได้สอนทำไม้กวาดดอกหญ้าจากต้นกง ส่งเสริมอาชีพการปักผ้าอาขาเพื่อจำหน่ายนอกจากนี้อำเภอแม่ฟ้าหลวงร่วมกับจังหวัดเชียงราย จัดทำโครงการพัฒนาอาชีพปักผ้าชนเผ่า เพื่อลดการตัดไม้ทำลายป่าอำเภอแม่ฟ้าหลวง เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสืบสานแนวทางพระราชดำริในการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่า โดยดำเนินการนำร่องใน สาม ตำบล แปด หมู่บ้านของอำเภอแม่ฟ้าหลวง โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เข้าไปช่วยดูแลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนมีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ในการเรียนการสอนและฝึกทักษะการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมร้านสหกรณ์นักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักอุดมการณ์สหกรณ์ เรียนรู้วิธีการทำบัญชีและการจัดการร้านค้า โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการอ่านออกเขียนได้ พัฒนาศักยภาพของครู โดยจัดอบรมหลักสูตรภาษาไทยให้กับครูตชด เพื่อสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้การจัดกิจกรรมรักการอ่านโดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ช่วยจัดหาหนังสือและจัดระบบหมวดหมู่หนังสือให้ค้นคว้าได้ง่าย จากนั้นทอดพระเนตรโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่จัดแบ่งพื้นที่ในโรงเรียนจำนวนหนึ่งไร่ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านการเกษตร ทั้งปลูกผักเลี้ยงหมู ไก่และเป็ด ผลผลิตที่ได้นำมาใช้ประกอบอาหารกลางวัน แต่เนื่องจากมีพื้นที่น้อย ผลผลิตไม่เพียงพอ จึงมีพระราชดำริให้ปลูกผักไฮโดรโปนิกเพิ่มเติม ทั้งนี้กรมชลประทานได้สร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบส่งน้ำและถังพักน้ำสองแห่ง ส่งผลให้ปัจจุบันมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดปี โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปบริการตรวจรักษาแก่ผู้เจ็บป่วย ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับผู้เจ็บป่วยไว้ในพระราชานุเคราะห์สองคน ซึ่งป่วยเป็นภาวะไม่มีรูทวารตั้งแต่กำเนิด และผู้ป่วยขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ตั้งแต่กำเนิด
อ้าวไอ้วานเป็นลมไม่รู้เรื่องเลย
หลังจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณท้องพระโรงพระตำหนักดอยตุง พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วันชัยสิริชนะ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชียงราย และคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศล โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการกลุ่มรวมพลังเพื่อพ่อของแผ่นดินจังหวัดเชียงราย และคณะกรรมการกลุ่มรวมพลังเพื่อพ่อของแผ่นดินในฮ่องกงห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะลูกเสือชาวบ้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง นำนายแอตทานอ ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดบราวน์ประเทศอัฟอัฟกานิสถาน เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพรมทอมือ ซึ่งใช้เวลาทอนานถึง หก เดือน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เข้าไปร่วมมือ ช่วยเหลือเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนและยาเสพติดในอัฟกานิสถาน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนเป็นผลสำเร็จตามแนวพระราชดำริ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ได้แก่การศึกษาเรียนรู้ภูมิสังคม ฟังชาวบ้านเรียนรู้งาน เพื่อดึงศักยภาพที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านและชุมชน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุง พระราชทานพระราชวโรกาสให้มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ถวายพระกระยาหารค่ำในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระตำหนักดอยตุงเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครั้งเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์มาทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ที่ห่างไกลทุรกันดารแถบจังหวัดเชียงราย ชาวไทยภูเขาจึงพร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญาว่าแม่ฟ้าหลวงที่เสด็จลงมาจากฟากฟ้าและทรงริเริ่มโครงการต่างๆอาทิ การส่งเสริมอาชีพ การให้การศึกษาเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเริ่มจากมูลนิธิส่งเสริมผลผลิตชาวเขาไทยในพระอุปถัมภ์ที่ทรงตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวเขาเผ่าต่างๆ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ตามลำดับโดยได้ช่วยแก้ปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติดและการทำลายสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆ ได้แก่เมียนมา อัฟกานิสถาน และอินโดนีเซียอีกด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงประกอบพิธียกฉัตรองค์พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงประกอบพิธียกฉัตรองค์พระธาตุเชิงชุมณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนคร ซึ่งพระเทพสิทธิโสพลเจ้าอาวาสวัดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครและผู้มีจิตศรัทธาบูรณปฏิสังขรณ์ยอดฉัตรของพระธาตุโบราณสถานและเสนาสนะต่างๆภายในวัด วัดพระธาตุเชิงชุมตั้งเป็นวัดเมื่อปี สองพันสามร้อย ปัจจุบันมีพระภิกษุสามเณรจำนวน ห้าสิบ รูปทั้งยังเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมศูนย์กลางของเมืองสกลนคร ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและสมทบทุนบูรณะวัดพระธาตุเชิงชุมและรับประทานของที่ระลึกแล้วทรงสักการะหลวงพ่อพระองค์แสนพระประธานซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร โอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายวัตถุมงคลซึ่งทางวัดร่วมกับคณะกรรมการวัดจัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นยกฉัตรพระธาตุเชิงชุมเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้เช่าบูชา จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรโดยทรงรับผู้เจ็บป่วยที่ครอบครัวยากจนไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์สองคนเป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบป่วยด้วยโรคกระดูกผิดรูปแต่กำเนิดและอีกคนเป็นโรคไตวายเรื้อรังพร้อมกันนี้ได้ประทานผ้าห่มและเสื้อกันหนาวแก่คนชรา รวมทั้งขนมนมอัดเม็ดและของเล่นแก่เด็ก ในโอกาสนี้ได้ประทานโคให้แก่ราษฎรที่ยากจนซึ่งคัดเลือกมาจากทุกอำเภอของจังหวัดสกลนครจำนวน ยี่สิบ คนเพื่อนำไปเลี้ยงให้แพร่ขยายพันธุ์โดยเป็นโคที่ทางวัดได้ไถ่ชีวิตออกมาจากโรงฆ่าสัตว์เป็นวัวเพศเมีย ยี่สิบ ตัว พสกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ประชาชนคณะบุคคลและนักเรียนได้นำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอาทิพันเอกวสันต์ทัพวงศ์รองเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกพร้อมด้วยกำลังพลสังกัดกรมการสารวัตรทหารบก องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีพลเอกจิรศักดิ์วัฒนาวงศ์รองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และบุคลากรผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานเขตวัฒนาประธานกรรมการหมู่บ้านไวท์เฮาส์และชาวชุมชนไวท์เฮาส์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครูนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆังผู้บริหารบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านพรุจำปาตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารและบุคลากร งานป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครอบครัวนายสำริดม่วงไหมอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิรากแก้วเขตยานาวานักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตผู้บริหารและข้าราชการเทศบาลตำบลทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุบาสกอุบาสิกาวัดส้มเสี้ยวตำบลท่างิ้วอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ความปลอดภัยแรงงานเขตเจ็ดจังหวัดราชบุรีและชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานภาคตะวันตก องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางตั้งอยู่ณอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสิริพัฒน์พัฒพัฒกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับโอกาสนี้องคมนตรีได้เปิดป้ายอาคารศาลาพักญาติซึ่งมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เก้าสิบ เตียงเปิดให้บริการแก่ประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลการคมนาคม วันนี้ณห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมทอผ้าพื้นเมืองอุทัยธานีและนิทรรศการวิชาการวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีครั้งที่สอง ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแสดงให้เห็นคุณค่าความสำคัญของการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณ วันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โปรดให้นายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในท้องที่จังหวัดลพบุรีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท ซึ่งเป็นทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อช่วยเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครองของเด็กออทิสติก และเด็กพิการที่ยากจน
ครับลำดับต่อไปครับ กลุ่มสร้างบุญด้วยจิต
ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา วันนี้ณสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ซึ่งจังหวัดสงขลาสร้างขึ้น เพื่อเป็นสถานที่สำหรับดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร ให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ และรองรับจำนวนผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้น วันนี้ณอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมจำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ที่มีความพยายามและตั้งใจศึกษาจนประสบผลสำเร็จในการศึกษา ขอให้ทุกท่านจงนำความรู้ที่ได้รับการศึกษาหลักสูตรไปใช้เพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับองค์กรและหน่วยงานต่างๆ โดยนำความรู้ความสามารถที่บัณฑิตและมหาบัณฑิตได้รับจากการศึกษาไปคิดสร้างสรรค์ทำคุณประโยชน์ต่อสาธารณชน สังคมและประเทศชาติสืบไป ในขณะเดียวกันขอให้ทุกท่านหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทันกับโลกที่พัฒนาและก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว
สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มะสามัญ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ